بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่งท่านครับ ช่วงเวลาต่างๆในชีวิตเราเนี่ยฮะมีประมาณ 30,000 กว่าวันพี่น้องครับ ถ้าเป็นอายุเราก็จะประมาณ 60-70 ปีโดยประมาณนะครับคนเรา แต่ถ้าถามว่าใน 30,000 กว่าวันเนี่ย มันมีเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้นมีกี่สถานการณ์ก็ตอบว่ามันมีเพียงแค่3วันแค่นั้นเองพี่น้องครับ ก็คือ1วันที่ผ่านมาเขาเรียกว่าเป็นอดีต2วันปัจจุบันเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นปัจจุบัน3วันข้างหน้าเขาเรียกว่าเป็นอนาคตมันจะมีเพียงแค่3วันพี่น้องครับอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคต แล้วเราจะรับมืออย่างไรเราจะทำอย่างไรครับกับ3วันที่ผ่านมาครับ วันแรกพี่น้องครับวันอดีตที่ผ่านมาพี่น้องครับถ้าเป็นอดีตที่ดีอดีตที่ สวยหรูอดีตที่เป็นความสุขเราไม่เคยมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นอดีตที่เจ็บปวดอดีต ที่สร้างความ โศกเศร้าให้กับเราเป็นอดีตที่ สร้างความสูญเสียให้กับเราเนี่ยหลายคนพี่น้องครับก็ตกอยู่ในวังวนของอดีตอันเจ็บปวดพี่น้องครับ ขึ้นจากหล่มของความทุกข์ความลำบากในชีวิตนั้นไม่ได้ ทำให้คนคนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าทำให้คนคนนั้นเรื้อรังอยู่กับความสูญเสียเรื้อรังอยู่กับความทุกข์ในชีวิตของเขา ซึ่งเป็นเรื่องที่อิสลามปฏิเสธพี่น้องครับกับอดีตแบบนั้นพี่น้องครับ ดังนั้น ถ้าหากว่าเราเป็นผู้มีอิหม่านมีศรัทธา เป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเราพี่น้องครับเรามีหลักการมีหลักคำสอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการให้เรานั้นขึ้นจากหล่มแห่งความทุกข์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เรานั้นคลาย จากความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นมาโดยใช้อะไรฮะ การอีหม่านการศรัทธาพี่น้องครับ และการอีหม่านศรัทธาในมุมใดล่ะครับที่จะช่วยให้เรานั้นขึ้นจากหล่มของความทุกข์ขึ้นจากหล่มของความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมา ข้อแรกพี่น้องครับ การที่เราศรัทธามันกับกอฎอกอดัรกอฎอกอดัรคืออะไรครับกอฎอกอดัรแปลว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เกิดขึ้นมา สิ่งนั้นย่อมที่จะเกิด นั่นคือสิ่งที่เราได้ศรัทธาว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมานั้นล้วนแล้วแต่เป็นกอฎอกอดัรสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดไว้ รุฟิอัลอักลามวะยัฟฟะติสซุฮุบ ปากกาได้ถูกยกน้ำหมึกนั้นได้แห้งแล้วเป็นคำกินายะคำเปรียบไปนะครับว่า เราท่านแต่ละคนผลที่เกิดขึ้นกับเราทุกคนนั้นเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้ นั้นเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้สิ่งนั้นมันหนีไม่ได้พี่น้องครับ หนีไม่ได้เราอาจจะเลือกได้แต่ผลที่เกิดขึ้นมานั้นหนีไม่ได้ เมื่อหนีไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรพี่น้องครับ หลายคนเลือกที่เจ็บปวดใช่ไหมครับหลายคนเลือกที่จะฟูมฟายหลายคนเลือกที่จะเสียใจเจ็บปวดอยู่กับอดีตที่ไม่ได้ดังที่เราต้องการ แสดงว่าการศรัทธากับกอฎอกอดัรลิขิตที่มาจากอัลลอฮ์นั้นกำลังมีปัญหาไปน้องครับ นั้นสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องรีบนะครับรีบขึ้นจากหล่มของความทุกข์ความลำบากความเศร้าที่เกิดขึ้นจากเรื่องที่ไม่ได้ที่เราต้องการนั้น ประเด็นที่มีความสำคัญพี่น้องครับนั้นข้อแรกเลยพี่น้องครับให้เราได้ดึงมาว่า หนึ่งพี่น้องครับทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นจากสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดไว้ กุลลายุซีบะนาอิลลามากะตะบัลลอฮุลานา มุฮัมมัดท่านจงประกาศเถิดว่าจะไม่มีเคราะห์กรรมใดๆที่เกิดขึ้นมา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงกำหนดเอาไว้ วงเล็บลานา สิ่งที่เป็นความดีให้กับเรา อันนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญพี่น้องครับว่าการที่ สิ่งที่จะช่วยให้เรานั้น ขึ้นกับหุบเหวของความเจ็บปวดความโศกเศร้าเสียใจกับอดีตนั้นคือ เชื่อมกับอัลลอฮ์สิ่งนั้นมาจากอัลลอฮ์ นี่ไม่ได้สองพี่น้องครับ ข้อที่สองนั้นต่อมาอีกว่า ทุกสิ่งที่มาจากอัลลอฮ์นั้นในนั้นมีความดีอย่างแน่นอน อันนี้ต้องใช้ความเยือกเย็นความเชื่อในระดับเข้มพี่น้องครับ ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงรักทรงเมตตาเรา ในหะดีษคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นก็บอกกับเราอย่างชัดเจนพี่น้องครับ อินนะอิซามันญะซามะอะอิซามิลบะลา รางวัลอันยิ่งใหญ่เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับบททดสอบอันยิ่งใหญ่ หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าทุกบททดสอบที่หินบททดสอบที่ยากที่เกิดขึ้นกับเราความสูญเสียหนักๆที่เกิดขึ้นกับเรานั้น นำมาซึ่งรางวัลคำว่ารางวัลนั้นคือ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ผลบุญ ทุกการเจ็บปวดทุกปัญหาทุกอุปสรรคทุกความเหนื่อยหน่ายที่เกิดขึ้นกับเรา ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเพิ่มความดีให้กับเราพี่น้องครับข้อนี้เราต้องเชื่อ ครับท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มายุซีบุมุสลิม มินนะซอบินวะลานะวะลาวาซอบิน ในทุกเคราะห์กรรมที่เกิดขึ้นมากับมุสลิมไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นความเหน็ดเหนื่อย วะลาฮัมมินวะลาฮุซนินไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลหรือไม่ว่าจะเป็นความโศกเศร้าเสียใจที่เกิดขึ้นมา วะลาอาซาไม่ว่าจะเป็นความเดือดร้อนใดๆ อิลลากัฟรัลลอฮุบิฮาคอตอยาอันฮุนอกจากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะลบล้างความผิด นั้นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มผลบุญให้กับความดีกับภัยบาลาปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะลบล้างความผิดให้กับเราไปน้องครับ และยิ่งไปกว่านั้นพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพร้อมที่จะทดแทน ครับสิ่งที่เราเสียหายสิ่งที่เราหมดไปจากชีวิตเรา ด้วยกับสิ่งที่ดีกว่ามีดีกว่ามีค่ากว่า พูดง่ายๆไปนะครับอัลลอฮ์จะทดแทนสิ่งที่มันหมดไป นั้นด้วยกับสิ่งที่ดีกว่า นั่นคือเรื่องที่มันมีความสำคัญพี่น้องครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับซอฮาบียะห์นางหนึ่งคือท่านหญิงอุมมุสุเลมใช่ไหมครับท่านหญิงอุมมุสุเลมในวันที่ หญิงอุมมุสลามะพี่น้องครับพระนางอุมมุสลามะ วันที่เธอเสียใจมากที่สุดคือวันที่เธอสูญเสียสามีคืออบูสลามะเธอเสียใจเหมือนกับคนทั่วไปนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่ทำให้เธอได้คลายความเสียใจ และสามารถที่จะรับมือกับความผันผวนความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ นึกถึงคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไม่มีมุสลิมคนใดที่ประสบกับปัญหาอุปสรรค เสร็จแล้วนั้นเขากล่าวคำว่าอินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน แท้จริงเราเป็นศิษย์ของอัลลอฮ์และเราต้องกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องครับนั่นคือข้อแรกพี่น้องครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากอัลลอฮ์ และทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นสิทธิ์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันไม่ใช่ว่านึกอยากจะเกิดก็เกิดไม่ใช่พี่น้องครับเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นต้องการที่จะให้เกิด นั้นเมื่ออัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นแล้วหน้าที่เราคือสบัรอดทนและยินดียอมรับให้ได้ สองพี่น้องครับกล่าวคำว่า อัลลอฮุมมะยุรนีฟีมุซีบะตีโอ้อัลลอฮ์ขอให้เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันได้รับผลบุญ นั้นขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งนี้พี่น้องครับอัลลอฮ์พร้อมที่จะให้ผลบุญกับเราแต่เราด้วยกับความบอบบางความอ่อนแอของเราบางครั้งเรานั้นจะเอะอะจะโวยวายเราไม่สามารถที่จะอดทนได้มันจึงเป็นเหตุสำคัญครับว่าหลายๆครั้งที่เกิดขึ้นแทนที่เราจะได้ผลบุญกลับกลายเป็นผลบาป คือเราไม่อดทนใช่ไหมครับเราเอะอะโวยวายไม่ยินดีไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นมา จากบุญก็กลายเป็นบาปนั้นวิธีที่จะช่วยให้เราได้มีความอดทนรับในปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเราคือช่วยขอดุอากับอัลลอฮ์ด้วยพี่น้องครับ อัลลอฮุมะยุรนีฟีมุซีบะตีโอ้อัลลอฮ์ขอให้ช่วยเหตุการณ์นี้ทำให้ฉันได้รับผลบุญ สามวะคลุฟลีค็อยรอนมินฮาโอ้อัลลอฮ์ขอให้เหตุการณ์นี้ทำให้ฉันได้รับสิ่งทดแทนที่มีค่ามากกว่า พี่น้องครับคำนี้ขอบอกทรงทดแทนสิ่งที่มีค่ามากกว่าเนี่ย ถามว่าท่านหญิงอุมมุสลามะเนี่ยเชื่อไหมครับเธอเชื่อเต็ม 100% แต่เธอสงสัยครับว่าเอ๊ะและอะไรล่ะฮะ ที่จะมาทดแทนสามีที่เธอรักมากที่สุดสามีที่เป็นคนที่ดีที่เธอเห็นมาเป็นคนที่อพยพไปเป็นคนที่เสียสละในหนทางของอัลลอฮ์ ครับเธอดูเหมือนเธอมีความคิดว่าแล้วใครล่ะที่จะมีความดีมากกว่าสามีของฉัน เวลาผ่านไปพี่น้องครับ ตอนนั้นเธอได้หมดอิดดะห์คือช่วงระยะเวลาที่สตรีเมื่อสามีหย่าหรือเมื่อสามีเสียชีวิตเนี่ยจะต้องครองตน เธอได้รับคำตอบเริ่มจะเห็นคำตอบพี่น้องครับเพราะคนแรกที่มา สู่ขอนางคือท่านอบูบักร เธอปฏิเสธไปพี่น้องครับ คนที่สองมาสู่ขอนางคือท่านอุมัรบินคอตอบซึ่งเป็นคนที่ มีเกียรติมีความดี ในระดับที่สูงมากกว่าสามีที่ผ่านมาแต่อย่างไรเธอก็ยังปฏิเสธ แต่คนที่สามที่มาสู่ขอนางและนางไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้คือใครครับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมส่งตัวแทนมาสู่ขอนาง นางยินดีนางยอมรับและนางก็ได้คำตอบไปนะครับว่าคำว่าวะคลุฟลีคอยรอนมินฮาขอพระองค์ทรงทดแทนสิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งที่เสียไปเป็นอย่างไร เช่นเดียวกันพี่น้องครับ ในทุกภัยบาลา <coughs> ทุกปัญหาทุกอุปสรรค ขอให้เราได้มีอีหม่านมีความมั่นในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยและก็ทำผ่านอามานผ่านการกระทำ3ข้อนี้พี่น้องครับ1พี่น้องครับเชื่อมกับอัลลอฮ์ไม่ได้เชื่อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ได้ ว่าสิ่งนี้มาจากอัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดมาครับหนีไม่ได้แล้ว ครับ2พี่น้องครับ ขอให้เหตุการณ์นี้ทำให้เราได้รับผลบุญ อย่าให้ผ่านเหตุการณ์นี้ผ่านไปโดยทิ้ง ร่องรอยความเจ็บปวดความลำบาก สิ่งความซึมเศร้าไปเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน ซึ่งเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่พี่น้องครับ แล้วก็3พี่น้องครับการสูญเสียนั้นจริงๆแล้วนั้นถ้าหากว่าเรามีอีหม่านมีศรัทธามีความมั่น แล้วขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำว่าวะคลุฟลีคอยรอนมินฮาเขาบอกทรงทดแทนสิ่งที่มีค่ามากกว่าสิ่งที่สูญเสียขอให้ทุกภัยบาลาทุกปัญหาที่เกิดขึ้นมานั้นมาพร้อมกับรางวัลที่มีมากกว่า และอินชาอัลลอฮ์เราก็จะได้ครับนั่นคือการรับมือกับอดีตอันเจ็บปวดไปนะครับว่าอ๋อมันก็มีเพียงแค่นี้ สามารถอดทนให้ได้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ครับก็เราก็สามารถที่จะผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้3พี่น้องครับ2พี่น้องข้อที่2ครับ ปัจจุบันนี้ ทำอย่างไรพี่น้องครับนั้นปัจจุบันนี้คือหน้าที่ของเราคือทำให้ดีที่สุดพี่น้องครับเราไม่รู้ครับว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นอย่างไร ใช่ไหมครับว่าเราจะได้เราจะเสีย จะดีหรือจะไม่ดี นั่นหลักการในศาสนาของเราคือทำปัจจุบันนั้นให้ดีที่สุดโดยคำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับเราว่าอิฮริสอะลามายันฟะอุกะวัสตะอินบิลละห์ จงแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด นะครับในการรับมือในการเผชิญกับเรื่องราวต่างๆกับวิถีชีวิตของเรา ทำให้ดีที่สุดเนี่ยง่ายๆไปนะครับตามกรอบ ทักษะความสามารถบริบทของแต่ละคนไม่สบายนั่นก็หมายถึงว่าไปหาหมอใช่ไหมครับไม่สบายคือก็ต้องกินยาทานยา อยากจะมีริสกีก็แสวงหาริสกีปัจจัยยังชีพที่สอดคล้องกับ หลักการศาสนา นั่นคือหลักการศาสนาเราใช้พี่น้องครับว่าอิฮริสอะลามายันฟะอุกะ พยายามทำให้ดีที่สุดแสวงหาสิ่งที่ดีที่สุด สองครับวัสตะอินบิลละห์และอย่าลืมครับว่าต้องขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เรานั้นตีห้าออกทำมาหากินแล้วไม่ได้ละหมาดซุบฮ์แสดงว่าไม่ใช่พี่น้องครับ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยรีบรุดไปหาหมอหมอนัดในวันนี้ต้องรีบไป ครับซุบฮ์ไม่ได้ละหมาดหรือไปบางครั้งละหมาดซุฮ์ไม่ได้ละหมาดไม่ใช่พี่น้องครับนั้นไปทำเท่าที่สามารถจะทำได้ตามกำลังความสามารถของเราและข้อที่สองและเหนือกว่าข้อแรกโดยซ้ำไปคือวัสตะอินบิลละห์ขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์นั่นหมายความว่า วันที่ออกจากบ้าน ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้เจอหมอที่ดีให้ได้หมอวิจัยสิ่งที่ดีๆ ให้ได้ริสกีที่ดีให้ประสบความสำเร็จ อย่าลืมขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้น การขอกับอัลลอฮ์นั้นหนึ่งพี่น้องครับยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุสตะอีนูบิศซับรวัศศอละห์ท่านทั้งหลายนั้นโอ้ผู้ศรัทธาเอ๋ยท่านทั้งหลายจงขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์โดยใช้หลักการสองข้อที่เป็นความสำคัญคือ มีความอดทนพี่น้องครับต้องอดทนก่อนกว่าที่จะได้ต้องผ่านปัญหาผ่านอุปสรรค ต้องอดทนแล้วเราจะได้ สองด้วยความ ละหมาด เป็นน้องครับการละหมาดการที่ทุกครั้งที่เราได้ละหมาดเราได้สุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นช่วงวินาทีทองที่เราจะใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากที่สุดซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีกล่าวว่าทุกครั้งที่ท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความลำบากใจ เมื่อท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีความไม่สบายใจ ฟาซิอะอิลัสศอลาท่านจะรีบรุดสู่การละหมาด เห็นไหมฮะว่านั่นคือซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮฺศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็หมายความง่ายๆไปนะครับทุกครั้งที่เรามี นั้นเราจะขอความช่วยเหลือกับอัลลอฮ์ นะครับรับมือกับปัญหาอุปสรรครับมือทำให้ดีที่สุดในปัจจุบันนี้ขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการทำความดีนะครับแสวงหาความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือการที่ทำให้ดีที่สุดพี่น้องครับหลักๆคือสองข้อนี้ให้ได้พี่น้องครับว่าให้ได้ ทำ เต็มกำลังความสามารถของเราเท่าที่สามารถจะทำได้ สองพี่น้องครับขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสุดหัวใจ ส่วนเรื่องอื่นนั้นไม่ใช่เป็นหน้าที่ของเราแล้ว ครับพอทำสองข้อแล้วมันจะนำมาซึ่งอะไรฮะนำมาซึ่งการมอบหมายกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรามา เหนือไปกว่านี้เราไม่สามารถที่จะรับมือใดๆได้เป็นเรื่องของอนาคตใช่ไหมครับนั้นปัจจุบัน เพียงแค่2อย่าง2ข้อไปนะครับอิฮริสอะลามายันฟะอุกะวัสตะอินบิลละห์ทำได้สุดฝีมือขอให้สุดหัวใจนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราได้รับมือกับปัจจุบันนี้ ข้อที่3พี่น้องครับเรื่องของอนาคต ความผันผวนความไม่แน่นอนอนาคตนั่นคือเป็นคำนิยามของอนาคตได้เป็นอย่างดีพี่น้องครับ และเราจะจัดการกับความผันผวนความไม่แน่นอนได้อย่างไรพี่น้องครับบางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าได้เนี่ย หลายครั้งก็ไม่ได้ หลายครั้งที่เราคิดว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ไม่ประสบความสำเร็จ และจะทำอย่างไรพี่น้องครับ คำสอนของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกบทหนึ่งพี่น้องครับที่ท่านรอซูลุลลอฮ์นั้นสอนกับเราอยู่เป็นประจำพี่น้องครับว่าก็ให้เราได้รับมือกับสิ่งนี้เรื่องของอนาคต โดยใช้ปัจจุบันนี่นะครับทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรับมือกับอนาคตให้ได้ ครับนั้นวิธีรับมือก็มันก็จะคล้ายๆกับข้อที่2พี่น้องครับ โดยเฉพาะคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านได้กล่าวว่า ลายุกนีฮะซรอน อันกอดริน การระวังอย่างเดียวเนี่ยบางครั้งไม่สามารถที่จะรับมือความผันผวนความไม่แน่นอนนะครับ ออกจากบ้านมาพี่น้องครับขับมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านเนี่ยพี่น้องครับอุบัติเหตุพร้อมที่จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหรือไม่ว่าเราจะขับรถนะครับอยู่ในรถยนต์มันก็พร้อมที่จะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ใช่ไหมครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับที่ยังเป็นโรคระบาดอยู่ก็ยังมีอยู่คน ครับมากหน้าหลายตาความคิดความอ่านแตกต่างกัน พี่น้องครับนั่นคือสิ่งต่างๆในรอบตัวเราเลยคือความผันผวนความไม่แน่นอนเรื่องร้ายต่างๆพร้อมที่จะเกิดขึ้นมา ข่าวดีคืออะไรฮะท่านรอซูลุลลอฮ์กล่าวต่อไปว่าอัดดุอาการขอดุอานั้นยัมฟะบิมานะซันวะลัมยันซัน ดุอานั้นจะให้ประโยชน์ ทั้งป้องกันและแก้ไข ป้องกันที่จะเกิดขึ้นก่อนแต่บางครั้งเมื่อไม่สามารถที่จะป้องกันได้บางครั้งดุอาเราอาจจะอ่อนไปบางครั้งเราไม่ได้ดุอา แก้ไขได้คือผ่อนหนักเป็นเบาและให้สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นได้รับการเยียวยาได้รับการรักษา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะครับที่ใกล้ตัวเรา ครับนั้นเรากลับไปพี่น้องครับชีวิตเราเนี่ยจะเป็นชีวิตที่เรานั้น ขาดการเชื่อมต่อกับอัลลอฮ์ไม่ได้การที่เรานั้นคอนเน็ก ครับเชื่อมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาออนไลน์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นตลอดเวลาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญที่เรานั้นขาดไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะความผันผวนความไม่แน่นอนเนี่ย มากมายเหลือเกินพี่น้องครับแต่อย่างไรก็ตามขอเพียงแค่เรามีสิ่งเดียวมีอัลลอฮ์ ครับมีอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเราเนี่ยเป็นที่พึ่งสำหรับเราเป็นที่เรานั่งวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นในทุกแง่ทุกมุมทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับเราจะเป็นมนุษย์เป็นคนเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตามต่างๆนานาพี่น้องครับเราก็สามารถที่จะรับมือได้ตลอดเลยใช่ไหมครับขอเพียงแค่เรามีสิ่งเดียวคือมีอัลลอฮ์ พอเรามีอัลลอฮ์แล้วนะครับมันทำให้เราได้มีที่พึ่งใช่ไหมครับเราได้ดูอากับอัลลอฮ์เราได้หวังกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในทุกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นไม่ว่าอดีตจะเจ็บปวดจะสูญเสียได้รับใดก็ตามไม่ว่าอนาคตจะมีความผันผวนความไม่แน่นอนอย่างไรก็ตาม ปัจจุบันนี้ขอให้เราได้ทำดีที่สุดทำดีที่สุดคือทำ เท่าที่สามารถที่เราจะทำได้เต็มกำลังความสามารถของเราภายใต้กรอบสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็อย่าลืมพี่น้องครับการขอดุอากับอัลลอฮ์ เป็นหนึ่งในเราะห์มะห์เป็นหนึ่งในความเมตตาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาใช้ดุอาให้เยอะๆให้มากที่สุดเราจะพบว่าชีวิตของเรานั้นง่ายกว่าที่คิดชีวิตของเรานั้นมีสิ่งที่ดีๆที่มีประโยชน์ความสุขพร้อมที่จะเกิดขึ้นกับเราได้มากมายมหาศาลอะกูลูกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์